ลำเค็ญอยากให้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับจากนี้ไปท่านจะได้รับชม
นำโอยไม้เลียมันเมียด จุดไฟสูงเสียดฟ้าแท
การแสดง จากเวทีประกวด
ท่านให้หับเอา
กาพย์เซิ้งบั้งไฟ
จุดบั้งไฟขึ้นเทิงฟ้าขอบูชาท่านอีกสากร
ของ จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นการแสดง
ประทานพรพวกผู้ขา
ในวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เช้าหน้าใด ซุ่มเย็นแน่ถอนแน่ทอน
แสดงที่ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองยโสธร ช่วงนี้เป็นการแสดงสองคณะ คณะแรกเป็นคณะที่มาจากอำเภอค้อวัง ติดตามด้วยคณะที่สอง คือคณะที่มาจากอำเภอป่าติ้ว อยากจะเรียนท่านที่เคารพ จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นพี่น้องชาวบ้านใกล้บ้านไกลก็ตาม นี่คือการแสดงออกถึงศิลปะท้องถิ่น ของพี่น้องทั้งสองอำเภอ จะเห็นได้ว่าการแสดงนี้พี่น้องก็จะแสดงออกถึงความสวยงามอ่อนช้อยการร่ายรำ ทุกบทบาทแสดงออกถึงความ ดีเด่นของศิลปะท้องถิ่น พูดถึงเนื้อหาสาระจากกาพย์เซิ้งบั้งไฟนั้น ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหน ฟังให้ดีๆ จะเป็นการกล่าวเชิญชวนพี่น้องให้ไปเยี่ยม ท้องถิ่นในอำเภอนั้นๆ ท่านก็จะพูดถึง ศิลปะต่างๆประจำท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดีเด่น เรื่องของศิลปาชีพ เรื่องของศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น อะไรคือจุดดีเด่นของอำเภอ ก็จะปรากฏในกาพย์เซิ้งบั้งไฟ เพราะฉะนั้นถือเป็นการเชิญชวนพี่น้องไปเยี่ยมชมท้องถิ่นแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ นี่ก็คือสาระที่จะปรากฏอยู่ในกาพย์เซิ้งบั้งไฟ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้อยากจะเรียนเชิญพี่น้องได้ติดตาม รับชมและฟัง ทั้งสองคณะนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีคณะอื่นๆเอามาฝากท่านติดตามต่อไป ขอขอบคุณท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ ขอบคุณครับ
ต่างมีตามฤดู เห็ดต่างๆมีตามฤดู เห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ดกอ เห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ดกอ ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา นกกระสานกยางนกเจ้า นกกระสานกยางนกเจ้า กินหอยเน่ากินปูหน้าปัง กินหอยเน่ากินปูหน้าปัง มาเป็นหยังกันบ่เสือข่อยว่า มาเป็นหยังคันบ่เสือข่ อยว่า
ทางน้ำทาก็อุดมสมบูรณ์
ทางน้ำทาก็อุดมสมบูรณ์
บ่มาทุนดอกเรื่องไผ่แดง
บ่มาสูนดอกเรื่องภัยแล้ง
อำเภอแบงเป็นสีตำบล
อำเภอแบงเป็นสีตำบล
เรื่องความจนกะบ่มีมาแว ว่านัวหัวมวน
สนทนาเว้านัวหัวมวน
พอสมควรสำนีละพอ
พอสมควรสำนีละพอ
ขอลาแล้วขอลาลงก่อน
ขอลาแล้วขอลาลงก่อน
โอ้ พวกเอิงเฮา
โอสุโอพวกเสิงเฮาโอ
โอ้ พวกเอิงเฮาเออ ค่ะในลำดับต่อไปนี้เป็นการฟ้อนเป็นการเซิงกาบเซิงโบราณ ของอำเภอป่าติ้วของเฮานะคะซึ่งอำเภอป่าติ้วของเฮา ได้นำเอาท่าฟ้อนของแม่บทอีสาน เป็นท่าของอีสานแท้ๆสี่สิบแปดท่าโดยคุณแม่ดอกเตอรสวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาติเป็นผู้รวบรวมไว้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะและการแต่งกายของเฮาย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในห่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หอด สามสิบสี่ ค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอเชิญหับชมหับฟัง การห้องกาบเซิงฟ้อนประกอบกาบเซิงโบราณของจังหวัดของอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร เชิญหับชมหับหับฟังได้แล้วค่ะเสียงแคนบ่เคยสิ้นเสียงพิณบ่เคยลาเอกลักษณ์คาลำนี้แท้ทั่วอีสานเฮามาพากันสร้างมรดกสืบต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ โอเฮาโอพวกเสิงเฮาโอ
โอ้เฮา พวกเดิมเฮา
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
โอมพุทโธ นะโมเป็นเจ้า
ย่อใส่เก้าเหนือเกตเกษา
ยอแต่เก้าเนื้อเกตเกษา
บุญพญา ถ้วยแทนแม่นฟ้า
บุญพญา ถ้วยแทนแม่นฟ้า
คอยสิว่าเรื่องบุญบังไฟ
มุคอยสิว่าเรื่องบุญบังไฟ
พอเตือนใจพวกเฮาหมู่บอน
พอเตือนใจพวกเอา บอน
ตั้งแต่ก่อนไทยพวกอีสาน
ตั้งแต่ก่อนไทยพวกอีสาน
ยืดถือการเกษตรเป็นเจ้า
เยอะถือการเกษตรเป็นเจ้า
เฮ็ดนาเขาเลี้ยงชีพเพื่อปา
เฮ็ดนาเขาเลี้ยงชีพสืบมา
ปีฝนนาเสานา รวยใด
ปีฝนนาเศร้านารวยใด
เก็บเข้าไว้ล้นยุงเหลือสาง
เก็บเขาไว้ลดยุงล้นสาง
ปีฝนบางละเสานาตกต่ำ
ปีฝนบางเศร้านาตกตาม
เกิดกระสำมันแตกเป็นสาย
เกิดละซ้ำบ้านแตกเป็นสาย
เขาใส่ลายไหลโหงไปหัน
ข้าวใส่ลายไหลหงไปหัน
พอได้ปั้นเลี้ยงลูกเสือมา
พอ ได้ปันเลี้ยงลูกสืบมา
กะบงคุยกะวันพ
ยากะบงผู้ไว้กะวันพี
ี คนก็มีความสุขมวนเสือ
คนก็มีความสุขมวลซื่น
เขาไหลเมินลงมาในนา
เอาหลายเมือนลงวานในนา
เขียวขึ้นมานาไปทั่วทง
เย้าขึ้นมานาไปทั่วตรง
พองคุ้ยโกงย้อนยามันดี
กองไปกองย้อนยามันดี
คนก็มีละบ่อืดบ่อยาก
จะมีบ่อืดบ่อยาก
ขายเข้าฝากเงินธนาคาร
ขายข้าวฝากเงินธนาคาร
ส่งลูกหลานเราเรีย นเขียนต่อ
ส่งลูกหลานเราเรียนเขียนต่อ
ได้คือต่อพ่อแม่ทั้งหลาย
ได้คิดต่อพ่อแม่ทั้งหลาย
เป็นเจ้านายหลายคนเลี้ยวลว
เป็นเจ้านายหลายคนเลี้ยวรัว
ย้อนบังไฟ จะลวนในวนฝนลังพังมา
ย้อนไฟจะลวนให้ฝนลังลงมา
นี่ละนา บุญบังไฟเมือน
นี่ละนะบุญบังไฟเมือน
ให้เฮามวนซืนขอฝ่าขอฝน
เอามวนตื่นขอฟ้าขอฝน
ขอ สุคนละเจริญย่อยิง
ขอทุกคนเจริญย่อยิ่ง
ขอสุสิ่งเจริญเกินตา
ขอ สุสิ่งเจริญเกินตา
ขอ อำลาจบก่อนไว้ก่อน
ขออำลาจบก่อนไว้ก่อน
ก็ไปพักผ่อนลาก่อนสวัสดี
ก็ไปพักผ่อนลาก่อนสวัสดี
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ ฮาโอ
เฮาโอเฮาโอ
โอ้ ฮาโอฮาโอฮาโอ
โอ เฮา เฮาโอเฮาโอ
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไก่จากหนาเวลานั้นหักมาลายบ่อยากไก่จากพี่น้องเวลานั้นหักด่วนมาเมื่อนี้ลูกหลานทั้งอำเภอป่าติ้วขออำลาลาจากพี่จากน้องโชคดีสวัสดีมิไส้สุผู้สุคนค่ะ ให้ให้ อำเภอป่าติ้วขออำลาจากพี่จากน้อง ปีหน้าฟ้าใหม่พบพ่อกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า